ตื่นเต้นละสิ
ตื่นเต้นรับรถเหรอ
อืม
ตื่นเต้นน้องเขาได้แหละ
แทแดน
โอ้เฉพาะเมื่อวาน
ถ้างั้นแบบว่าพอจะเป็น ไอ ดี ไลน์ปลอบใจได้ไหมครับ
คือไม่มีไวเอา ไอ ดี ไลน์แทนเหรอนี่คือกุญแจรถ
อ่า นี่กุญแจรถเหรอ
ใช่เป็น key fob กุญแจรีโมท
แถม แหมแกล้งกดไม่ได้ป่ะ
ใช่
ถ้างานสีรถก็ได้พวกเรื่องผิวส้มทั้งหลายแหละใช่
ผิวส้มเป็นยังไงกับผิวส้มอยากรู้จักคำว่าผิวส้มคืออะไรอ่ะ
เออผิวส้มคืออะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเควันนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์เทสลานะครับให้ดูก่อนเลยนี่
แวบทันทัน
แทนแท นวันนี้มารับรถเอาจริงเราไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ใช่
เดี๋ยวผมคิดว่าหลายๆคนที่จะมารับรถหรือว่ามันต้องมาตรงไหนต้องยังไงเดี๋ยวเราไปลุยด้วยกันเลยดีกว่าว่า
คือบางคนอ่ะอยากจะหาข้อมูลว่ามาแล้วมาต้องไปที่ไหนไม่ต้องหาครับแบบพวกเรา มางงๆไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้วันนี้ว่าไปที่ไหนอะไรบ้าง
อ่าถามเลยไปว่าแล้ว
เจอแล้วคนแรก ไปรับรถตรงไหนครับ อ่ารับรับที่ service ตรงนี้แหละครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
รถก็คือ รับตรงไหนนะ service
นี่นี่นี่ โอ้โห ถามใคร
ถามใครเราต้องถามใครก่อน
นี่ดีกว่าพี่พี่เขานั่งอยู่คนนึงโทษนะครับมารับรถครับผม
ครับผมรับตัวใหม่
อ่าฮะ
อ่าแล้วใหม่ติดต่อกับเคาน์เตอร์ด้านนี้นะครับ
อ๋อโอเค
อ๋อคือสอง
นี่ไงจุดทะเบียน จะเขียนว่าจุดทะเบียนรับมอบรถก็คือเข้ามาจากประตูก็คืออยู่ทางขวามือนะครับป่ะเราลองดู
เขาคงคิดอะทำไมมึงไม่อ่านป้ายวะ
คิวก็ตอนนี้คนก็แน่นนะครับเดี๋ยวรอ
ก็ทยอยมารับแล้ว
รอจดอันนี้เรา
ยัง
ยังไม่ได้รับบัตรคิวเลยครับ
อ่าแต่รับบัตรคิว
โอเค รับบัตรคิวก่อนบัตรคิวตรงไหนอะ
รับที่ไหน รับที่ไหนนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> นี่แหละมาแบบโง่ๆต้องอย่างนี้เฮ้ยยี่สิบเอ็ด
ถ้าตรงป้ายทะเบียนซื้อเลย
ซื้อซื้อซื้อหวย
เฮ้ยไม่แน่นะ อาจจะได้เทสลาอีกคันก็ได้
อ่า โอเค
ซื้อเท่าไหร่ว่าได้เทสลาอีกคัน
ได้ครับเยี่ยม อ๋อเราไปนั่งรอได้
อ๋อ
เราไปนั่งรอ
มาถึงรับบัตรคิวแล้วไปรอก่อน
อ่าบัตรคิวคือรับตรงข้างๆกับโต๊ะลงทะเบียนเลยไปไปนั่งรอกันดีกว่าคิวที่เก้า
ครับ
นี่คิวที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
แป๊บเดียว
เหรอ
<laughs> สิ่งสำคัญคือเวลาจะมานั่งรอเนี่ยเราก็ต้องหาของกิน
คุณลูกค้าบัตรคิวหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ
หาของกินเพราะฉะนั้นมุมมุมมุมนี้นะครับ
หน้าเคาน์เตอร์เลยค่ะคิวหมายเลขสิบเอ็ด
จะใกล้น้ำใกล้ขนมครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู เปล่า
อ่ะซะหน่อยอ่ะ
อย่างเท่ เอส ยี่สาม เอ็กซ์ วาย คืออะไรวะ
อันนี้ไงเซ็กซี่ไงโมเดล S โมเดลสาม
อ๋อ อ๋อบ
โมเดล X โมเดล Y
โอ้นี่ต้องรู้เทสล่าคุณถึงรู้
ใช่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 
ไปเผื่อน้องพลอยด้วยชามะนาวไมโลเวลาเผื่อมี
อ่า
เด็กๆมาก็ทานได้
เยี่ยม
เยี่ยม
อ่ะตรงนี้ก็ติดกับโชว์รูมจริงๆเข้าทางโชว์รูมก็ได้แหละ คือถ้าเกิดเข้าทางโชว์รูมมาด้านหน้าครับก็เดินเข้ามาแล้วก็ เลี้ยวซ้ายมา ผ่านโถงนี้ไป ก็จะเจอ
จุดลงทะเบียนเหมือนกัน
จุดลงทะเบียนเหมือนกันนะครับไม่ต้องเข้าทาง service เมื่อกี้ก็ได้
แต่ถ้าเข้าทาง service จะง่ายกว่า
ยังไงนะ
เพราะเหมือนถ้าเข้าทาง service จะง่ายกว่าเหมือนเขารู้ว่าคนเข้าทางนี้คือมารับรถ
โอเค
อ่าก็จะง่ายหน่อย
ใช่
อ๋อนี่ชงมาเดี๋ยวกลับบ้านสตาฟอย่างนี้เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้กดน้ำให้ดูก็นี่ เซ็กซี่
เฮ้ยบัตรคิวรถไปดิ บัตรคิวก็เท่
คนเยอะมาก
เรียนเชิญลูกค้าบัตรคิวหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดแล้วไป
บัตรคิวหมายเลขยี่สิบเอ็ดที่โต๊ะลงทะเบียนครับ
โอเคจะไปลงทะเบียนหมายเลขยี่สิบเอ็ดแล้วครับก็เรียกแล้วนะจ๊ะ ไหนบัตรคิวอยู่ไหนโอเคลุย ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
จะพลาดอะไรตลอด
เดี๋ยวขอบัตรประชาชนได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้นะคะเป็นเอกสารของคุณชานะคะ จะมีใบเสร็จค่ารถค่าจองและจดทะเบียนค่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้เป็นป้ายภาษีของสรบนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็เคาน์เตอร์ข้างๆเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มตอนสี่โมงด้านหลังมอนิเตอร์นี้เลยนะ
ได้เลยครับมันต้องถามใหม่ตื่นเต้นละสิตื่นเต้นรับรถเหรออ่ะ
ตื่นเต้นละสิ
ตื่นเต้นรับรถเหรอ
อืม
ตื่นเต้นน้องเขาได้แหละนี่
แทแดน ตื่นเต้นน้องเขา
ก็ ซื้อ
ทุย
ตัว mobile charger
โธ่ แต่น่ารักจริง จริง
ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดนี่คือมันสามารถขายสิทธิ์เลยได้ไหม
ถ้าถามว่าขายผิดได้ไหมถ้าสมมติ ตัว wall connector อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะมาซื้อนี่ตรงนี้เลยหน้าจอที่เขาขายนี่
อ่า มีราคาให้เลยใช่ไหม
แต่มีราคาตรงนี้
หรือว่าตอนนี้เราเพิ่ง
อืม
launch ตัว online shop ก็สามารถสั่งซื้อผ่าน
อืม
online shop
อืม
อืม
โอเคแล้วก็แล้วก็จะมาเซ็นตรงนี้ตรงนี้ว่าจะว่าจะเอาอะไรบ้างก็เขียนชื่อแล้วก็ติ๊กได้เลย
อืม
โอเค
ซื้ออะไรครับอย่างเดียว
ซื้อเอ่อ mobile charger ตัวนี้
Mobile Charger ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
อืม
เรียบร้อยหรือว่าต้องยังไงบ้าง โอเค เอาเอาเอาจริงก็ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากเนาะมันคือมันเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็ คือทุกอย่างมัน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  flow หมดเลยอะมันไม่ได้มันไม่ได้ยาก
มันรวมอยู่ที่เดียวเลย
เออแต่ก่อนแต่ก่อนเขาว่ามันจะดูซับซ้อนยุ่งยากหน่อยแต่พอวันนี้ที่เรามาก็ก็ง่ายง่ายเลยง่ายมากเอาจริงมันง่ายตั้งแต่เจอ
เออ อืม
ที เอ เจอ ดี เอ แล้วตอนรับตอนจองตอนอะไรก็ช่วยเหลือตลอด
อืม
จนมาถึงตอนนี้มาซื้อของมาอะไรก็ดูง่าย
รู้สึกเหมือนเขาปรับให้เข้ากับคนไทยมากขึ้นนะ
เอออะไรประมาณนั้น
เออ ดีนะ ดีดี โอ้ยเท่จังอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือกุญแจรถ
นี่กุญแจรถเหรอ
ใช่เป็น key fob กุญแจรีโมทไม่แถมนี่ราคานี่
แถม ไหน
ราคาคุณภาพราคาดี
ไอ้ยา
นี่ เมื่อกี้ถามมาครับ ก็คือตัว Sunshade ม่านบังแดดนะครับ ของโมเดลสามตัว Refresh เนี่ย Dimension เนี่ย จะเท่ากับตัวเก่าเลย ก็คือใช้ด้วยกันได้
อืม
จะมีแค่ผ้ายางที่แบบว่าคนละ Dimension กัน คือต้องซื้อของรุ่นตัวใหม่เท่านั้น แต่ถ้าเป็นตัว
อืม
Sunshade เนี่ย ใช้ของโมเดลเก่าได้ครับ
ดีงาม
ซื้อเลยไหม
ซื้อทำไม
อ้าวซื้อทำไมซื้อไปใช้ไง
เอาหนังสือพิมพ์แปะไปก่อนก็ได้
โอเค ตามนั้นก็ซื้อของอะไรเสร็จแล้วอ่ะก็จะมานั่งรอนะครับ ซึ่งนั่งรอเนี่ยอยากให้ดูคนนิดนึง นี่
อืมตรงไหน
ตรงไหนเบนเข้าไปหน่อย มีที่นั่งไหม
บนบนนู้นเลยขวาสุดโน่นเลยไปปะ
ฮะ ไปดิไปดิ
ไปไหม ต้องฝ่าฟันนิดนึงนะ
แล้วมีที่นั่งอื่นปะนั่งพื้นได้ปะนั่งพื้น นั่งพื้นเนี่ย นั่งพื้น มีมีที่นั่งเหลืออยู่นี่ไง ข้างหน้า ข้างหน้านั่งพื้นได้ สรุปแล้วก็นั่งหลังห้อง อืม
ผมว่าจริงๆ ถ้ามันไม่ได้มีอะไรก็นั่งอ๋ออ๋อนี่ไงไฟไฟ
เฮ้ย ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มารับรถรอบบ่ายสี่โมงทุกท่านเลยนะคะที่เป็นงานจากทางทีม Delivery กลับบ้านไปเลย
วิดีโอก็จะบอกถึงเหมือนกับแบบพวกแบบ
แล้วก็เก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ในครัวเรือนนั่นเองใช้คู่กับที่อยู่ตรงโชว์รูมนี้ด้วยนะคะ
ประวัติอะไรเงี้ยเหมือนกับวิธีการสร้างรถ ว่ารถมันมีที่มาที่ไปยังไงในเรื่องของการการประกอบอะไรเงี้ยครับก็ดีนะดูแล้วแบบ
ทำหน้าที่คล้ายๆกับ power bank นะเก็บพลังงานสำรองเอาไว้ ให้บ้านของเรานั่นเองเผื่อว่าเกิดไฟตกไฟดับอะไร
ดูแล้วอินดูแล้วอิน กดไม่ได้ครับ
แหมแกล้งกดไม่ได้เปล่า
ใช่ กด
ใช่กดสีฟ้าไว้ได้เลย
กดไปแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปกดต่อที่
เอาล่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่ายินดีเข้าสู่
นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเทสลาแล้ว
อินยาในที่สุด เพื่อนเพื่อน ดีดีใจด้วย
เมื่อกี้เลขสิบสองแล้ว เราเป็นเลขที่สิบสี่ก็คือเซตต่อไป
เบต่อไปเบต่อไป
เบต่อไปใช่ มาดูมาดูมาดูกัน
เรียนเชิญลูกค้า B สิบสามจุด B สิบแปดครับ
<laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว
ลูกค้าช่องจอดหมายเลขสิบสามถึงสิบแปดด้านหน้าได้
ลิฟต์ เห็นเห็นลิฟต์ป่ะลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ตรงนี้คือ
อ่านี่ลิฟต์
เลยครับผม
ตรงนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ขึ้นลิฟต์มาเนี่ยก็คือแถวแรกคันที่
เชิญครับ
อ๋อก็เน็ตดีนะเวลาเขาบอกบอกอย่างนี้คือจบเลยอะ
สอง โอเค ลุยครับ เดี๋ยวเราจะไปรับรถกันแล้วเบสิบสี่นะจ๊ะ ตั้งตั้งแต่ตอนเข้ามาจนถึงตอนออกไปอ่ะเบนรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก มันตื่นเต้นนะมัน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 อย่างที่บอกอะมันไม่เหมือนมารับรถทั่วไปว่ะ
อ่า
เออมันดูแบบทุกอย่างมันดูแมนนวลมันดูมีนู่นมีนี่มีกิจกรรม ดูแบบ เนาะเหมือนอยู่ดีมีหนังให้ดูอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเจอนะ
เออ
ปกติไปรับโลกก็เออลูกค้าครับ ได้เลิกแล้วนะครับ ยังไงลูกค้ามากับเวลานั่งก่อนนะครับทานขนมนะครับ เดี๋ยวรถจะมาจอดที่เรียบร้อยอ่ะมาถึงถ่ายรูปมอบกุญแจพวงมาลัย
เออ
อ่านั่นคือทั่วไป
เออ
อันนี้คือมาถึงปุ๊บมาลงทะเบียนก่อน ลงเสร็จไปนั่งรออ่ะดูหนังหนึ่งเรื่อง
อ่า อ่า อ่าแล้วก็อธิบายมีบีฟมีอะไรวิธีการใช้งาน
ดูเสร็จปุ๊บ อ่ะเออ ดูเสร็จปุ๊บก็จะบอกว่ารถเราอยู่ไหน
อ่า
อ่ะได้เวลามึงไปรับรถเอง
อ่าก็ดีนะ
ก็ ก็ดีนะคนแต่ว่าก็กลับกลับสนุกดีนี่
แล้วที่คนบอกว่ายากไม่ได้ยากเลย
ไม่ได้ยากไม่ได้ยากแต่ถ้าเกิดคนแบบว่าว่าที่คนบอกว่ายากเพราะว่าคนหวังว่ามาถึงจะมีแบบ
ไม่ซับซ้อน
take care
อื ม
service mind อะไรเงี้ย ซึ่งเขามีแต่ว่าเขาจะเป็นแบบว่า
อืม
ถ้าคุณไม่เตรียมใจมาว่าคุณจะต้องมาเดินเองมาดูเองมาอะไรเองอ่ะคุณอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งยากว่ะ
อืม อืม
เออดูยากแต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าซื้อเทสล่ามันประมาณนี้แหละแต่ผมว่านี่เขาก็
อืมสนุก
นี่เขา service เยอะแล้วนะหมายถึงว่าเขาก็มีคนยืนเนี่ยรอให้ว่าเราเดินมาเราจะมาเจอน้องเขาตรงนี้ถามน้องเขาได้อะไรเงี้ย
อืมอ่ะดูจอดูน้องเขาหน่อยน้องเขาเนี่ยเขาก็ดูแลดีนะเนี่ยเขาก็ดูแล
เออเห็นไหมใครมามีอะไรก็ถามได้อะไรเงี้ยอืม
อ่าอยากไปถามไหมอยากไปถามไหม
ยังยังยังไว้ค่อยถาม ตอนนี้ผมกำลังเดินตาม เอ่อแบบอนาคตตอนถ้าผมผอมก็หน้าตาแบบนั้นอ่ะ
โอ้โหพี่แกงส้มมานะ
เออพี่แกงส้ม
พี่แกงส้มก็มารับเทสลาด้วย
เออเออจะมารับเทสลาแล้วก็
ไอ้ขึ้นมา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 
ที่ของเราแล้วเราต้องขึ้นอันเนี้ย เราจะไหวหรือเปล่า
ว้าวเปิดเพลงโอ้โห
โอ้โหมีเพลงด้วย น้องเขานั่งไปกับเราด้วยไหม
ดู ดูอลังการมาก
สิบสี่ครับ
สิบสี่ครับ
หันกลับมาดิหันกลับมาดิเดินแบบแฟชั่นหน่อย
<laughs> ดูอินกับเพลงนะ
อะไรก็ไม่เคยดูแบบแฟชั่นหน่อย
โอเค คันไหนนะครับ
อ่า
ว้าวนี่รถผม
ไหน
นี่ไง
เฮ้ย
สีขาว ดูคนคือคนเยอะจริงๆเป็นอันนี้พูดหน่อยอย่างมอเตอร์โกที่ผ่านมาคนเป็นคนบอกว่าเฮ้ยเทสลาคนจองน้อย
อืม อ่า อ๋อ
มันน้อยตรงไหน
มันมันมันในในงานอาจจะดูว่าจองน้อยเพราะว่าเขาจองกันไปแล้ว
ใช่
ใช่ในงานเขาไปโชว์ตัวเฉยๆ
เออ
เออแต่ว่าจองอ่ะเขาจองกันไปหมดแล้ว
ใช่แล้วแล้วคนที่มานี่คือแบบโอ้โหดิ ได้แล้วครับ ว้าว
อ่ะพี่หนึ่ง
นี่พี่ชัยครับ
อ่าพี่ชัยครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แนะนำทุกอย่างตอนที่ซื้อรถเทสลาเนี่ยเราก็ซื้อรถตัวที่เป็นโมเดลเก่าก่อน
ครับ อืม
อ่าผู้ชมเก่าเสร็จปุ๊บ
ตั้งใจจะซื้อ
ก็จะซื้อแล้วนี่โทรบอกเลยว่า รอเถอะ
ชอบคำพี่เขาอะรู้อะไรรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
รู้ ไม่เท่ารู้งี้
ใช่ครับแต่แต่ดีใจที่รอเนาะโหทุกอย่างอย่างที่พี่ชัยบอกเลย
พอซื้อ เออ ทุกอย่างมันดีกว่าเยอะเลยนะ
อืม
ค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าเขาต้องยังไงต่ออ่ะ
ขับไปเลยกลับบ้าน
น้องจ๋าได้ให้ไงต่ออ่ะ
เอ่ออันนี้เดี๋ยวยังไงตรวจสอบรอบคันก่อนก็ได้ค่ะถ่ายรูปอะไร
ครับผม
อ๋อ
ต่างๆเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งลูกค้าขึ้นมาครบแล้วจะมีสาธิตวิธีการใช้งาน
โอเคกันเบื้องต้นก็คือเหมือนดูรอบรถก่อน
ใช่ ใช่ดูรอบรถก่อนตามสบายได้เลยค่ะเดี๋ยวเอ่อพอกำลังจะเริ่ม
โอเค
session กำลังจะเริ่มเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เชิญขึ้นรถแล้วก็รอฟังเอ่อ เอฟ เอ็ม orientation เสียงจะเข้ารถเลยสอนสาธิตวิธีการใช้งานไปพร้อมกัน
แต่ไม่มีไวน์แล้วใช่ไหมฮะ
เอ่อไฟมีค่ะแค่จะ มีอยู่
ยังมีให้อยู่ใช่ไหมฮะ
มีฝั่งโน้นด้วยมีให้อยู่
อ๋อ
โอ้ยมีไวน์ให้อยู่เหรอ
วันนี้ยังได้อะไรอยู่บ้างอ่ะตัวเอง
เอ่อถ้าไวถ้าถ้าสมมติว่ารับรถภายในเดือนธันวาคมนี้
อ่า
ต้องชำระเงินสดอย่างเดียวเพื่อที่จะรับทันสิ้นเดือนหน้านะคะ
อ่า อ่าฮะ
ตอนนี้จะเป็นราคาเก่า
อ๋อ เข้าใจละเขาพี่เขาหมายถึง
ก่อนที่ราคาที่จะขึ้น
Model Y ไม่ใช่ Y เมื่อวาน
อ๋อหนูนึกว่าโมเดล
อ๋อหมายถึงไวน์เป็นขวดนะครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่มีใช่ค่ะ
ไม่มีแล้วนะฮะอืม
หมวกอะไรก็ไม่มีเลยเนี่ย
ไม่มีค่ะ
โอ้เฉพาะเมื่อวาน
ถ้างั้นแบบว่าพอจะเป็น ไอ ดี ไลน์ปลอบใจได้ไหมครับ ครับ
นี่คือไม่มี Y เอา ไอ ดี ไลน์แทนเหรอ
อ่า ได้ปะไม่ได้เหมือนกัน
ธรรมดา
ได้ไปก็เท่านั้น
พาเมียมาด้วย
พี่หนึ่ง
ว่า
ทำไมเขาต้องเอาไฟฉายส่องรถกันวะ
ตรวจอ๋อตรวจไอ้นี่ไงตรวจรอยตรวจรอยเรามาตรวจดูมั่งดีกว่า
ตรวจอะไรวะ ตรวจรอย อ่ะ ตรวจดูบ้างดีกว่า ไปพี่โทษดี
เอาจริงๆไม่รู้ตรวจทำไมเพราะว่าตรวจไม่เป็น
เอา
ช่างมันเถอะผมไม่ตรวจเพราะว่าสุดท้ายแล้วที่รู้มาคือรับรถไปวันเนี้ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็เอามาเคลมได้อยู่ดีที่เกียจตรวจ
คือยังไงต่อให้วันนี้มีรอย ก็จะขับกลับบ้านก่อน
ใช่
วันนี้ดีกว่า อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ขึ้นมาคนแรกเลยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห
ป๊าป๊าเส้นปรับเบาะจนเครื่องสามารถมองเห็นด้านนอกได้ชัดเลย
เอ้ยถูกใจเขาแหละ
อ๋อมีความสุขมีความสุขเต้นชอบไหม สิบคะแนนให้กี่คะแนน
ร้อยเต็มสิบ
ร้อยเต็มสิบ
ร้อยเต็มสิบโอ้โห
เขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่ชายเป็นคนที่รู้เรื่องรถเยอะมาก
อืม
วันนี้พี่ชายเห็นเทสลาตัวโมเดลสามตัว refresh คันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง มันโอเคไหม ดูแล้วมีอะไรที่ชอบไม่ชอบเบื้องต้น
ตอนนี้เหรอ
อ่าเอาดูเผินๆก่อน
ก็น่าจะพวกถ้างานสีรถก็ได้พวกเรื่องผิวส้มทั้งหลายแหละใช่
ผิวส้มเป็นยังไงกับผิวส้มอยากรู้จักว่าผิวส้มคืออะไรอ่ะ
เออผิวส้มคืออะไร พี่ใช้พาดูหน่อยครับ
เพราะพวกงาน งานสีทั้งหลายเดี๋ยวต้องต้องดูละเอียดก่อนครับเพราะว่าแต่ว่ารูปดูมันควรมันน่าเคลือบก่อนเลย
หน้าเคลือบหน้า
อ๋อ
ใช่มันน่าเคลือบเนี่ยมันจะมีคลื่นคลื่นคลื่น
เคลือบ
ก็ดูรีเฟก
โอเคขึ้นรถราคา
อะไรนะครับขออีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวมี เอฟ เอ็ม Session สอนการใช้งานนะคะ
อ๋อให้ขึ้นรถได้แล้วใช่ไหมครับ
ให้ขึ้นรถได้เลย
ขอบคุณนะครับ
โดยปกติแล้วหลังจากขั้นตอนนี้
นี่เราอินเข้ามาแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ทุกท่านจะต้องวางคีย์การ์ดไว้ที่ด้านหลังที่วางแก้ว แต่ว่าในวันนี้ทีมงานของเราได้วางคีย์การ์ดไว้ที่ด้านหลังที่วางแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเนี่ยคีย์การ์ดอยู่นี่ นี่
สำหรับ
อืม
คีย์การ์ดมีให้แล้ว
การเพิ่มผู้ใช้งานกุญแจโทรศัพท์
อือหือ
ท่านสามารถเพิ่มผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง ห้า กุญแจด้วยกัน ท่านสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยเหยียบเบรกและสวายไอคอนรูปรถด้านขวามือของจอ
เหยียบเบรก
เพื่อเข้าเกียร์ D หรือเกียร์เดินหน้า สวายขึ้นจนสุด
อืม
สำหรับเกียร์ Reverse หรือเกียร์ถอย สวายลงจนสุด หรือท่านสามารถกดเปลี่ยนเกียร์ที่ปุ่มเหนือศีรษะ
ไอ้เส้นยันไส้เดือนมันคืออะไร
บริเวณกระจกมองหลังได้เช่นกัน
อ๋อตรงนี้มีบนนี้ได้กดได้
อ๋อบนนี้ก็กดได้เหมือนกัน
ให้ทุกท่านสังเกตมุมบนขวามือ
อ่
ใช่
ของหน้าจออีกครั้ง
า
และเมื่อท่านพร้อมออกเดินทางแล้ว สิ่งที่ท่านต้องทำก็มีเพียงแค่ คาดเข็มขัดนิรภัย เหยียบเบรก เข้าเกียร์ดี และออกเดินทางได้ทันที
เราไม่ได้เอาไอ้หัวไอ้นี่มา
แต่จริงๆก็คือ
และท่านมีความจำเป็นต้องใช้รถ
มันต้องเอาคีย์การ์ดติดกระเป๋าตังค์เอาไว้ต่อให้ใช้มือถือได้ก็เถอะเพราะบางทีแบตหมดอะไรเงี้ยเราใช้คีย์การ์ดแทนได้
ท่านจะยังสามารถใช้รถต่อไปได้โดยใช้คีย์การ์ด เพื่อยืนยันตัวตนก่อนดีกว่า และสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่น ๆ ที่รองรับการชาร์จไร้สายมาตรฐานชี
เอ้ ยสองเครื่องพร้อมกัน
โดยเคสโทรศัพท์ของท่านจะต้องไม่หนา
อืม
แต่ป๊า
มากเกินไป
เฮ้ย
และ
อย่าบอ
เราควร
ไม่มีบัตร
กว่า
ไปบอกเขาไหมอะ
หรือรูปถ่ายใด ๆ อยู่ด้านหลังโทรศัพท์
คืนนี้เคสยู เอ จี นะครับ โทษที
เราขอแนะนำว่า
เคสหนามาก
หนามากนะครับดูดิ
ท่านไม่ควรนำบัตร
ก็ยังชาร์จเข้า
ไอ้ฝากระโปรงรถคันนั้น
เครดิตหรือคีย์การ์ดวางตรงบริเวณที่ชาร์จไร้สายดังกล่าว
ก็ยังชาร์จเข้าครับ
คิดว่านี่คือรอบสี่โมงเย็นที่ผมรับก็คือ
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายก็คือคนยังเยอะรอบเช้าผมว่าเยอะทุกรอบเที่ยวทุกวันก็ประมาณนี้แหละคือคนมันจะแน่นทุกรอบเพราะว่าเขาเขาล็อกคนล็อกรถไว้แล้วเนาะ
นี่มาแล้วครับ ขับผ่านไปหนึ่งคัน ยัง อย่าบอกมาก
รถรถผมขึ้นใน ในแอปแล้วนะเท่ไหม
อืม เท
มันมันขึ้นเป็นร่ถรุ่นเก่า
เออ <laughs> รอรออัปเดตแอปนะครับ
เป็นโฉมเก่าอยู่เลยอะ
รออัปเดตแอปนะครับ ว่าแต่ เอ่อ ผมถามนิดนึงครับ
ว่า
คันนี้ตั้งชื่อยังครับว่าชื่ออะไร
อ๋อตั้งชื่อแล้วลูกผมตั้งชื่อแล้วชื่ออะไรครับ Google
จะเรียกน้องว่ามาลิ
น้องมะลิ
ฮะ น้องมะลิ อืมน่าร
อ๋อว่าน้องน้องเขาตัวสีขาวชื่อว่าน้องมะลิพร้อมไหม
ั ก เงิน พร้อมแล้วแต่กูไม่ไปกับมึงนะ
ทำไมอ่ะ
กูจะลงไปถ่ายให้
อ๋อ
เฮียกูตื่นเต้นแทนอ่ะ เออออกรถครั้งแรกเลย
จัดไป ขอรูปรถหน่อยแล้วกัน
ไอ้เค เดี๋ยวเจอกันนะ รอกูด้วยนะ
เออรออยู่แล้ว
เออ อ๋อ ไม่ไม่ใช่คันนี้ ไม่ใช่คันนี้ โอ้ตกใจหมดถึงมันจะไม่รออีก อ๋อ คันนี้ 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 เอ้ย ผมจำทะเบียนได้คันนี้ ยังรอ
กูรอมึงนะเนี่ยกูรอมึงตรงเนี้ย
จริงเหรอ
เออกูรอมึงตรงนี้
รอกูลงมากูไม่เจอกูตกใจขับมาคันแรกเมื่อกี้จะเดินไปขึ้นแล้วเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เราก็กำลังทดสอบขับรอบศูนย์อยู่นะครับ เผื่อถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะเคลมเลย
ใช่ ใช่ทดสอบรถสูง
ศูนย์ถึงร้อยครับเหยียบทำไมมีแค่นี้ อย่าเหยียบเลยกูตกใจ เป็นไงวันนี้กับการรับรถ Tesla Model สาม Refresh
ตื่นเต้นว่ะคือ มันมันแบบประทับใจอ่ะคือโอเคอ่ะเออคือมันมีความใส่ใจอยู่คือถ้าเกิดถ้าเกิดเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราเดินไปคุยปุ๊บเนี่ยเขาไม่เคยแบบ
เนาะ เอ้ยมี
ปฏิเสธมีทีท่าที่แบบไม่โอเคเลยนะเขาตอบเราดูแลเราได้ดีมาก
ใช่ และสำคัญเลยอันนี้ชอบที่สุด
ครับ
น้องทุกคนตอบได้หมดทุกคำถาม
อ๋อกูนึกว่าน้องทุกคนน่ารักทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันน่ารักอยู่แล้วหมายถึงว่าน้องทุกคนน่ะคือบางบางบางศูนย์เคยไปปะ
อ่า
แล้วเราถามปุ๊บเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ อ่าจะเรียกคนอื่น <laughs> เรียกคนอื่นมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยถามถามทุกคนตอบได้หมดเหมือนเขาเทรนพนักงานมาค่อนข้างดีเลย
อ๋อตอบไม่ได้ อ๋อ อื
เออเพราะฉะนั้นการรับรถวันนี้มันเลยแบบราบรื่นอ่ะ
อืมถ้าพูดถึง flow ของวันนี้ก็คือว่าจากที่เราเข้ามาโอเคเราอาจจะงงๆก่อนว่า
อืม
ต้องไปทางไหนแต่พอเราถามทุกคนก็ตอบได้ว่าอ๋อเข้าทางประตูนี้ครับเดี๋ยวยื่นเดี๋ยวไปตรงนี้เลยครับ
อืม อ่า อ่า
พอเราไปทำตามมันเหมือนจะยากนะทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดเลยมันอันนั้นต่ออันนี้ต่อคือแบบโอเคมากคือจริงๆมันซับซ้อนนะต้องเดินไปชั้นสองไปขึ้นลิฟต์ไปรับรถ
อ่ารถเราอยู่จุดไหนแต่เขาแพลนดี
ทุก คือ เขา plan มาดีมากการจัดวางการวางตำแหน่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราเราอินไปกับการรับรถในเราเหมือนกับเราไปผจญภัยอ่ะ
อืม
เรารู้ว่าเอ้ยตรงนี้จะไปจะเจออะไรเจออะไรแล้วทุกครั้งที่เราเจออ่ะเราไม่ต้องแบบไปงงงวยเพราะฉะนั้นในการรับรถวันเนี้ยเรื่องของ flow ทั้งหมดเรื่องของการเดินการการหาข้อมูลอะไรเงี้ยผมว่าผมให้เต็มคะแนนเต็มเลยนะ
อืม เต็มเลยอันนี้ให้จริง
ผมให้ตกอยู่แค่เรื่องเดียว
เรื่อง
เอ่อการที่พอเราขึ้นรถมาแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนอธิบายวิธีการใช้งานเราในรถ
อ่า อืม
ซึ่งพอการอธิบายพอการอธิบายที่เป็นหมู่รวมอ่ะโอเคแต่ข้อดีคือมันประหยัดเวลาแต่ข้อเสียคือถ้าเรามุดเราเราเรากำลังหาจุดหนึ่งอยู่อะแล้วยังหาไม่เจอเลยยังไปไม่ได้เงี้ยเขาไปเรื่องที่สองละ
ใช่ อ๋อเออใช่ใช่
พอเราเราก็ต้องมาตามเรื่องที่สองเสร็จปุ๊บไปเรื่องที่สามเคยเรียนเคยเป็นเหมือนตอนตอนตอนเราเรียนหนังสือป่ะ
แล้วเลคเชอร์ไม่ทันอ่ะ
เออตอนเรียนหนังสือแล้วคุณครูกำลังสอนเรื่องนี้อยู่อะแล้วแล้วเราก็เหมือนเรากำลังจะจะเข้าใจเรื่องนี้อยู่ปุ๊บไปเรื่องต่อไปละ
เออเออ อ่า เอาจริงๆขอแนะนำนิดนึงคือควรวิดีโอของใครของมันขึ้นมากดเล่น
อ่า
อ่าง่ายกว่าไหมปุ๊บจะส่งไม่ได้หน้าจอนะครับกดเล่นเลยนะครับแล้วก็จะเป็นแบบว่าเออสอนเราใช้อย่างเงี้ยกดหยุดลองทำได้อย่างเงี้ยผมว่าจะดีกว่าเยอะ
ใช่ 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 ใช่แต่บนความข้อเสียเนี่ยก็มีข้อ แอบมีความชมเชยตรงที่ว่าประโยคสุดท้ายที่พูดว่าใครที่ไม่ทันหรือไม่เข้าใจให้กดไฟฉุกเฉินแล้วแล้วเจ้าหน้าที่อ่ะจะเดินมาบอกเราอันนี้ก็แสดงว่าถ้าเราติดตรงไหนอ่ะทุกอย่างจะเคลียร์หมดด้วยเจ้าหน้าที่เลย
อ่าใช่ อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดใครที่เข้าใจตรงนั้นแล้วอ่ะก็คือใครที่ตามทันอ่ะก็ไม่ต้องเรียกก็คือเรียบร้อยเลย
อ่านี่แสดงว่าเขาก็เขาก็รู้อยู่แล้วแหละนะว่ามันต้องมีคนไม่ทันเขาถึงให้มีมีตรงนี้ไว้แต่กดปุ๊บมาเร็วจริงๆนะครับแล้วมาเนี่ยที่ผมบอกไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยน้องคนนี้เก่งยืนข้างรถเราเราเรียกมาถามไม่ต้องใครก็ได้ถามได้หมดตอบได้หมดจริง
ใช่ อืม
อืม
จริง
work เลย work เลยตรงนี้
โอเคเพราะนั้นแล้วการรถในวันนี้ก็ถือว่าสนุก
สนุก
มัน
ก่อนมาเราตื่นเต้นกว่านี้นะตื่นเต้นแบบว่าเฮ้ยมัน
ตอนตอนนี้กูก็ตื่นเต้นอยู่
เออ ไม่ไม่แบบตื่นเต้นหรือว่าเอ๊ะจะเดินไปตรงไหนวะเราจะไปแบบโง่ๆไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรา let's say อยากให้แบบว่าเพื่อนๆได้รู้ว่ามาแบบไม่ต้องมีอะไรเลยอ่ะมันก็ไม่ยากเห็นปะ
อ่าใช่ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปจะเราจะเริ่มทำแบบเป็นแบบรีวิวหลายๆแบบละ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นภายในการใช้งานจะพยายามทำออกมาตามสไตล์แบบคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วกันทำอะไรออกมาแล้วรู้สึกว่าผิดพลาดตรงไหนอะไรเรามาแก้ปัญหาไปด้วยกันยังไงฝากติดตามไว้นะครับก็เดี๋ยวยังไง
อ่า ครับ
ผจญภัยไปกับเรากับรถคันนี้ว่า มันเป็นยังไง
Let's Say Bangkok ครับกับเจ้า Tesla Model สาม Refreshed น้องมะลิ